กราบสวัสดีครับอยู่กับพี่มิยากิคุงนะครับ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวสคริปต์Unique Hub นะครับช่วงนี้เขาอัปเดตใหม่นะ อัปเดต UI ใหม่ อัปเดต UI สวยมาก ก็จะเอามารีวิวนะครับ เป็นของทางด้าน PC นะครับ แล้วก็ใครที่แบบดูคลิปรีวิวนี้แล้วสนใจจะไปสั่งซื้อคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับไม่รองรับตัวรันตัว F ที่พี่แจกไปนะ รองรับตัวรันKRNL แล้วก็อีกมากมาย แต่ว่าไม่รับรองตัว F นะครับ โอเค พี่รันสคริปต์แป๊บหนึ่งนะครับ พี่ก็ไม่ได้ค่อยใช้ KRNL เท่าไหร่นะครับ พี่ก็ใช้ไม่ค่อยเป็นนั่นแหละตัว UI ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เนี่ยตัว UI ก็ประมาณนี้เลยนะครับ บริการจำหน่ายสคริปต์ราคาถูกคุณภาพดีอัปเดตไว สามารถแจ้งปัญหาตลอด 24 ชั่วโมง สั่งซื้อได้ที่ Discord เห็นไหมลิงก์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาไปแปะด้านล่างในเมนต์นะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อนะครับ ปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มเอามองของแล้วนะครับ มองพวกของต่างๆไก่ตันนะครับ เนี่ยปุ่มนี้เลยเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นของให้ดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอเปิดตรงนี้ให้ดูก่อนนี่นะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยถ้าเรากดเปิดแล้วมันก็ประมาณนี้เลย ว่าเรามีของเท่าไหร่ จะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่คน สคริปต์นี้พี่ก็ <laughs> UI มันสวยพี่แบบเล่นไม่เป็นอ่ะ ไม่รู้ว่าจะกดตรงไหน กดตรงนี้หรือเปล่า กดตรงนี้ โอเค กดตรงนี้นะครับ ตรงเมาส์พี่เลย หรือว่าจะตรงนี้ก็ได้ มันก็เข้ามาเหมือนกัน แต่จะเป็นหน้าคนละหน้านะ กดตรงนี้หน้าหลัง กดตรงนี้หน้าแรก ก็จะเอาเป็นส่วนในด้านหน้าแรกดีกว่า อันนี้ก็หน้า2หน้า3แล้วก็หน้าที่4เดี๋ยวขอดูอะไรแป๊บๆนะ มา เรามาดู พี่ขอดูไปทีละหน้าก่อนพี่ UI มันสวย ตอนพี่เล่นแรกๆพี่ก็มานั่งดูหน้านี่แหละ ไม่รู้ว่า auto farm หน้า auto farm ตรงไหน แล้วเดี๋ยวให้เขามาบอกดีกว่าว่า auto farm มันอยู่ตรงไหน มา ก็หน้าแรกที่เรากดตรงนี้นะครับ หน้าแรกที่เรากดไอ้รูปปืนนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นส่วนของการพวกมีทำดาบแล้วก็ทำอะไรต่างๆนะครับ น่าจะเป็นการอัปเกรดดาบนะครับ ปุ่มย่อ UI เอาเหมือนเดิม control ขวา น่าจะเป็นการอัปเดตอาวุธปืนพวกอาวุธต่างๆนะครับ ผิดก็ขออภัยด้วยกันนะครับ หน้าต่อไป หน้าต่อไปนี่จะเป็นการ auto เผ่าสีนะครับ มีดู full moon ด้วย ตอนนี้50ก็ประมาณคืนที่3นะครับ50 auto อันนี้หาเฟือง auto ประตูเผ่า กดปุ่มนี้ไปที่ warp ที่ดึงคันโยก กดปุ่มนี้ไปที่ห้องทำเผ่า แล้วก็ auto ทำ quest พวกแปลงร่างนะครับ แล้วก็ auto ทำ quest เผ่าต่างๆนะครับ auto ทำ quest เผ่า auto evo เผ่านี่ไง เห็นไหม auto evo เผ่า ตอนนี้มี4เผ่านะครับ ยังไม่มีเผ่าไซบอร์กแล้วก็เผ่าคูณนะ เหลือแค่เผ่าไซบอร์กกับเผ่าคูณนะครับ เขาน่าจะอัปเดตมาในเร็วนี้นะ ไปหน้าต่อไปนะครับ หน้าที่3หน้านี้จะเป็นเดี๋ยวขอดูก่อนหน้านี้จะเป็นผลปีศาจแล้วก็เกาะ แล้วก็เกาะต่างๆนะครับ เยอะจัด เฮ้ย แล้วก็มองของต่างๆ อันนี้ก็เป็นมองผล ผลยังไม่เกิดเดี๋ยวเพิ่งมอง อันนี้ก็จะเป็น auto ลงดันนะครับ อยู่หน้าที่3ใช่ไหม หรือไม่ใช่ ใช่ โอเค ใช่นะครับ ตรงนี้เป็นเลือกดันนะครับ เลือกดันที่เราจะลง ใครว่า UI สวยก็อย่าลืมเม้นไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้ หน้าต่อไปหน้าที่4นะครับ หน้าที่4เป็นหน้า player พี่อยู่ในเซิร์ฟวีนะ ก็เลยไม่มี player Kill player แล้วก็ล่าค่าหัว aimbot skill นะครับ aimbot skill แล้วก็วงขยายใหญ่แล้วก็ปรับได้ aimbot ใส่ใครก็ไม่มีใครให้ aimbot หรอก ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หน้าต่อไป หน้านี้น่าจะเป็นหน้าช็อปนะครับ ก็ มีของเยอะแยะเลย อันนี้เป็นหมวดหมัด ก็ฮิวแมน การต้องกดซื้อด้วย ใช่ไหม ไม่รู้ แต่ว่า UI สวยมาก FPS มันปรับให้เป็น FPS 60 นะครับ หรือว่าใครจะเอา 90 ก็ได้นะ 90 FPS 144 ก็ได้ อันนี้จะเป็นการจอย ID นะครับ เอาของมารุฮับมาจอยก็ได้นะ กดคัดลอกตรงนี้แล้วก็มาวางตรงนี้ ก็เท่ากับว่าเราจอยเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ของมารุฮับก็จะเป็นคัดลอก อัน ID นะครับ คัดลอก ID เหมือนนี้เลยเหมือนแบบนี้เลย เวลาเพื่อนหาขอรับเจอนะครับ หรือว่าได้ผลดีๆที่เราจะไปเอากับเพื่อน หน้าต่อไป สุดแล้วนะครับ มีประมาณนี้ ก็นี่เป็นการรีวิวคร่าวๆนะน่าจะเป็นพวก รีวิวคร่าวๆนะครับ เป็นของ PC นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะครับ พี่แนะนำเป็นการทำเผ่านะครับ นี่ครับ เนี่ยนะแนะนำทำเผ่าเลย ใครที่จะ หาสคริปต์ทำเผ่าอยู่ก็นี่เลยนะ ตอนนี้ขาดอีก2เผ่า เดี๋ยวเขาน่าจะอัปเดตเพิ่มมานะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะ เร็วๆนี้หรือเปล่าที่เขาจะอัปเดต ตรงนี้ก็เป็นไก่ตันนะครับ กดแล้วเปลี่ยนในนี้ด้วย โอ้ ดีนะ ตรงนี้นะ อ๋อ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนหมัดเปลี่ยนอะไรได้เลย เงินม่วงเวลแล้วก็เงินเบรี โอเค ปิด ดู UI นะ ประมาณนี้เลย ใครสนใจก็อย่าลืม เข้าไปซื้อกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมเข้าไปซื้อกันใน Discord ด้านล่างในเมนต์นะ ก็มีประมาณนี้ ทำเผ่าพี่คงไม่ได้มาทำให้ดูนะ เพราะว่าถ้าจะให้มาเปิด ตัวทำเผ่าให้ดูก็ น่าจะต้องรอ full moon อีก เพราะว่าพี่เพิ่งเข้ามาเซิร์ฟ พี่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเลยเนี่ย แล้วก็ต้องเอาอีก2รหัสมาด้วย คงต้อง เดี๋ยวคลิปหน้า ถ้ามีรีวิวอีก เดี๋ยวพี่จะ ลองเอา มารีวิวของให้ดูนะ ว่ามันดีจริงป่ะ โอเคนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ UI เขาสวยดีนะพี่ว่าสวยดี พี่ชอบตรงทำเผ่านั่นแหละแต่ว่า ช่วงนี้ไม่มีงานคิวทำเผ่าเดี๋ยวถ้ามีงานคิวทำเผ่าก็จะลงให้ดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลย หรือว่าถ้ามีใครสนใจอยากลองเอาไปเล่นดู เดี๋ยวพี่อย่าลืมเม้นไว้ด้านล่างนะ เดี๋ยวพี่จะไปรี ID แล้วก็เอาไปให้น้องๆเล่นนะครับสำหรับคนที่ใช้ KRNL นะครับ หรือว่า SnapX ก็ตัวรันเติมก็น่าจะเขาก็รองรับอยู่นะครับ ตัวรันเติม ส่วนตัวรันฟรีก็ KRNL กับตัวอะไรนี่แหละ อะไรดาดาก้อนอะไรนี่แหละพี่ก็จำไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่จริงมันมีหลายหน้าอยู่นะ ก็ให้น้องๆไปเลือกเล่นดูได้ เดี๋ยวพี่จะเอาไปรีได้ เดี๋ยวพี่จะเอาไปรีให้น้องๆเล่นกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายนะครับ